หวัดดีครับพี่น้อง วันนี้มากิ๋นข้าวกับข้าวคนเมืองแหมแล้ว ปาละเลย วันนี้หลายอย่างครับ หลายอย่าง มีตึงตำบอน มีตำมะเขือ มีแก๋งผักกาด มีหมูย่าง แหนมย่าง แล้วก็ตี้เด็ดๆ เลยก็มีหนังโก้ หนังโก้ครับ หนังโก้ หนังโก้นี่เป๋นอาหารตางไร่ เป๋นตางไทยใหญ่เนาะ ตางไทยใหญ่ มันเป๋นหนังควายเนาะ เปิ้นเอามายำกับไอ้ตำมะหนุน ลำนะครับ ตำมะหนุน หากิ๋นตางภาคเหนือนี่ก็ได้ ตางเหนือน่าจะมีอยู่ มันเป๋นอาหารไทยใหญ่เนาะ แต่ตางแม่ฮ่องสอน ตางไอ้พวกนั้นก็จะมีเยอะ แต่แม่สอดนี่มีเยอะครับ หนังโก้พอมีกิ๋นอยู่ แล้วก็มีปลาร้า ปลาร้า น้ำพริกปลาร้า แล้วก็ผักจิ้มนะ มากิ๋นด้วยกั๋นครับ นี่ครับ หนังโก้ครับ หนังโก้ น่ากิ๋นตี้สุดละ หากิ๋นตี้ไหนก็ยากแล้วครับ มันเป๋นหนังแบบกรุบๆ นะครับ แล้วมันหอมเครื่องด้วย เพราะมันเป๋นไอ้ขนุน ขนุน เขาปรุงรสละ แบบรสชาติของคนเหนือครับ นะครับ หนังนี่เปื่อยมากๆ เลย เปื่อยกรุบๆ ครับ กำลังเคี้ยวเลย คนฟันบ่ค่อยดีก็กิ๋นได้ มันบ่ใจ้เหนียว บ่ใจ้แข็งครับ หนังโก้ครับ ลองหนังโก้ก่อนเนาะ หนังโก้นี่มันตำมะหนุนใส่ครับเนี่ย เนี่ยครับ หนังโก้ หนังโก้ก็จะเป๋นหนังแบบเนี้ยครับ แบบน่ากิ๋นครับ ตำใส่มะหนุน ลองครับ เหนียวกรุบๆ ครับ เหนียวกรุบๆ ก็หอม หอมต๋ำมะหนุน หอมขนุน อร่อยครับ เหมาะ เหมาะกับตามด้วยหมูปิ้ง หมูสไลด์ปิ้งเนาะ เหมาะ ทำได้หมด หมอครับ ลำ ของจ๊ะ หมูนี่มันเป็นเนื้อล้วนๆเลยนะ มันไม่ติดมันเลยครับ กินก็ตำมาครับ ตำมาข้าวนึ่งฮ้อนๆ ลำแต๊ๆ กับข้าวคนเมือง โอเคครับ ถ้าถูกใจชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ